เฮ้ย มาแล้วเว้ย ตัวแรก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้พาน้าๆมาเที่ยวที่หาดดอนสำราญครับ บริเวณแถวๆสยามการ์เด้นบีชรีสอร์ท ซึ่งก็ไม่ได้ทำแล้วมั้งรีสอร์ทเดี๋ยวนี้ แต่ก็เป็นชื่อที่น้าๆเรียกกันครับ พอดีมีน้องๆบอกก็ว่าช่วงนี้ แถวนี้ น่าจะพอมีหมึก เย็นนี้ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวนะครับ โอ้ดูแล้วก็มีน้าๆสายหนวดมากันเยอะพอสมควรครับ โอ้มีสายลุยน้ำด้วย สายไข่เค็ม ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนมาก ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบยังไงบ้างกับหมึก แต่ว่าปลาชายฝั่งนี่พวกปลาสากนี่หายเงียบเลยครับ ที่ได้ก็คือต้องออกเรือ เกมตกปลาหน้าดินชายฝั่งช่วงนี้ค่อนข้างซบเซาครับ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ จะค่อนข้างเงียบสงบกว่าทางบ่อทองหลาง แต่น้ำในอ่าวบ่อทองหลางน้ำจะสวยกว่า โอ้ คนคนเพียบเลยครับ มาเดี๋ยวเราไปลองดูกัน มีสายหน้าดินด้วยนี่ว่าเขาชวนมาหาหมึกแถวนี้
อ๋อเห็นน้องบอกได้ช่วงหกโมงทุ่ม
เออเมื่อวานมารอบแล้ว
อืม
มาอยู่ยันหกโมงสี่สิบเงียบกลับบ้าน
อืม
พอกลับปุ๊บมีรูปส่งตามไปอีกแล้ว มันน่าโมโหเนี่ย
พอเรากลับแล้วเนี่ย <laughs> เมื่อวานผมไปปั้มพายเรืออยู่ข้างหน้าสะพานนู้น
เป็นไงบ้างที่สะพาน
ฝั่งฝั่งนู้นหาตัวยากเขามาได้ฝั่งไอ้ทาง ทางหลังบ้านฝรั่งครับ
อ๋อ
เขามาได้ตรงนั้นเขาพายเรือกันแถวนั้นเต็มเลย ผมผมแต่ผมไม่ได้ตรงนู้นสองโลครึ่ง
อืม อืมยังดี
แต่ไซส์สวยครับเมื่อวานไซส์สวยเลย ลั่นทุกตัวเลย
อืม ว้า อืมแต่ต้องหาลงเรือบ้างแล้วเว้ย <laughs> ทางหน้าบ้านฝรั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออเออ
ที่ที่เขาทำซังใหม่ครับตรงนั้นน่ะ นะน้องเขาได้เลย
อืมเฮ้ย
ผมปั้มตีพักหนึ่งแล้วตรงนั้นน่ะ
นั่นน่ะ <laughs> นี่เลยพอพอพอคล้อยหลังไปแล้วเขาได้เนี่ยมันน่าเคือง ไซส์สวยด้วย นั่นไงโชว์มาแล้วหนึ่งตัว
เมื่อวานน้ากับก่อนได้ตอนช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ
เอออ๋อหนึ่งทุ่มแล้วใช่ไหม
ครับ ดึกดึกเมื่อคืนเมื่อวานมาดึก
อืม
สวย
อืม ลองบ้างดิ นี่กี่ตัวแล้วนะ
เพิ่งได้ตัวเดียวเพิ่งมา
อ๋อ มา เจ้าถิ่นตกโชว์มาแล้วหนึ่งตัว
เมื่อกี้เสียเหยื่อไปสองตัวแล้วครับ
เฮ้ย
Oh no! ไม่ดีขาดเลย
ขาดนี่เกี่ยวติดอะไรดึงขาดหรือว่ายัง
ตีขาด
ตีขาด <laughs> สวยเอง เฮ้ย มาแล้วเว้ย ตัวแรก หนึ่งแต้มครับ อันนี้เล็งเล็งปลาอะไรครับเนี่ยสากครับป่ะ
สากสากข้างกระเบน
อ๋อนี่กระเบนได้เหมือนกันนะตรงนี้
กินข้าวอยู่ ตัวสวยๆดี
อ๋อ
ใส่สิบโล
อุ้ย พอได้ดึงเลยอย่างนั้นเนาะ
ใส่สิบโลสิบห้าโลเก้าโล
อ่าฮะ เนาะ มาอีกหนึ่ง
มาตกปลา
โอ้กินข้างนอกเว้ย
ว่างๆไม่รู้ไปไหนครับมาทั้งพัก เตรียมคันไหม นะ
ตัวที่สองครับ
เบอร์อะไร
ตัวที่สาม
มาเรื่อยเลยทีเนี้ย
<laughs>
ดูตัวดำๆแล้วมาเรื่อยเลย
มันปลอบใจเมื่อวานเมื่อวานอยู่ยันมืด ไม่ได้สักตัว ตัวที่สี่
มาทีหลังได้ไปสี่ตัวเลยนะ ตามมาติด
เนาะ
<laughs>
มาเหมือนกันเว้ย <laughs>
โดนปล่อยซะด้วย
ตัวที่ เล็กลงวะ กินใกล้เลย หมดฝูง
เงียบแล้ว <laughs> ต้องรอน่าจะ
มาแล้วเว้ย ต้องนาน เฮ้ย ใกล้ๆเนี่ย เออเนี่ยหนวดขาดติดมาเนี่ย นึกว่าสะดุดหินที่ไหนได้ มีหนวดติดมาด้วย ไม่รู้ว่ามันจะเข็ดไปหรือเปล่า เฮ้ย ยังมาเรื่อยๆ โอ้ยตัวสวยเว้ย ทำไมเรา ตัวมันเล็ก ตัว ก่อนกลับ ได้มาร่วมๆเกือบโลครับวันนี้ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับกับหมายนี้ หมายหาดดอนสำราญ ถ้าน้าสนใจมาก็ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับที่ เคยทำ แนะนำเส้นทางไว้ หมายนี้ก็อยู่ห่างจากอ่าวบ่อทองหลางมาประมาณสัก เกือบเกือบสิบโลได้เหมือนกันครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างปนกันไปครับวันนี้ได้ ผัดกระเพราหนึ่งจาน ถือว่าออกมาแล้วไม่แห้วนี่ก็โอเคแล้วครับ วันนี้ก็ไปก่อนดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากนะนะกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ